มัมก็รู้ อยากให้คุณลองมัมดู คุณแค่ลองมัมดูสักครั้ง แต่คุณมีทางต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไปอย่างนั้น ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุณ เพื่อนไปไหน จะโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกัน ใกล้ตา ต่อเติมแรงใจ แบ่งปัน ทุกตรงในวัน หากคุณเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จะจับอะไรฮะตกลง ปลอบใจตัวเองมันจะจับหัวเข่าอ่ะ เออเหมือนกันไหมแข็งเหมือนกันไหม ขอบคุณมากค่ะคุณอะไรคะเนี่ย
โอค่ะ
โอ้ค่ะตาขวางเชียวทำไมตาขวาง ต้องเดินคุณโอมีความสุขไหมคะ
Love at the Sea ทุกที่เลย
อ๋อ คุณเป็นพรายทะเลเหรอคะ ไปทุกทะเลเลยใช่ไหมฮะ
ตามคุณละตามคุณมัม
ตามคุณมัม อ่ะ อาจจะจับอะไรคุณมัมฮะ นี่โอ้พี่ว่าโอไปเอาผัวโอมาเล่นอย่างนี้ดีกว่านะฮะโอเล่นแล้วพี่เซ็งเป็ดน่ะพี่แบบไม่มีความรู้สึกเลยเออโอไปเยี่ยวไป อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน จะโยงใยความสัมพันธ์อดีตแดนเซอร์สาวเดี๋ยวนี้นึกว่าผีเสื้อสมุทร ต่อเติมแรงใจมาเธอน้องเล็กค่ะน้องเล็ก แบ่งปันในยามมีสามีเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ เติมใจ เลิกกันแล้ว ผัวตายแล้ว อะไรฮะ อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน จะโยงใยความสัมพันธ์มาจากดาวไหนเนี่ยจนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจมาทอ แบ่งปันในยามทุกตรงในวัน ต้องออกอากาศฮะไม่งั้นมัมรับไม่ได้ค่ะ ต้องออกอากาศฮะต้องออกอากาศฮะ ต้องออกอากาศฮะ ชื่อเพลงมัมมันน่ากลัวมากนักเหรอฮะ เอางั้นใครเอาไปกินดิ ให้แล้วก็วิ่งหายหัวเข้าป่าไป อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน จะโยงใยความโอ้ยสัมพันธ์จนมาพบกัน ใกล้ตา ต่อเติมแรงใจและท้อแบ่งปันในยามทุกตรงไม่ไหว ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจซึ่งกัน เฮีย เฮียฮะ เฮีย เฮียที่เสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินน่ะ เวลาเฮียดูมัมอ่ะ สายตาเฮียแบบ ช่วงที่มัมกำลังร้องอะไรก็แล้วแต่เฮียก็จะแบบ เพลงสุดท้ายแล้วนะเฮีย เฮียยังไม่หายสงสัยอีกนะฮะ สายตาแบบว่า wonder ตลอดเวลา ถามซ้อสิคะซ้อถามภรรยาซ้อเข้าใจใช่ไหมคะสายตาซ้อกับสายตาเฮียคนละสายตา สายตาซ้อจะแบบปลาบปลื้มแล้วก็ชื่นชม อยากให้ลูกเป็นอย่างนี้บ้าง ทำไมฉัน จะต้องทำอย่างไรนะ จึงจะได้ หรือว่าให้เขามาเป็นลูกเราสะกิดสามีสามีก็ สงสัยว่า อีนี่อะไร อีแบบว่า อะไรวะ ช่างมันเถอะค่ะเติมใจซึ่งกัน จน จะรีบลงไปถึงไหน ตอนซ้อมก็บอกแล้วว่าให้ไป feel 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 พี่ feel พี่ สมองเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ยมันถึงได้ backup อยู่อย่างนี้ไง เติมใจซึ่งกันทำเราโจเซฟกำลัง อารมณ์ดีเลยแบบ เซ็งเลย นี่ ฉัน ฮะ ตั้งแต่แรกเลยขึ้นมาร้องตัวเองสิครับ ถือโอกาสทีเดียวเชียว เอาก่อนอื่นขอบคุณคุณพี่แว่นตานะฮะที่อยู่ข้างใช่พี่ไหมคะ อ๋อแกวิ่งไปไหนแล้วไม่ใช่ใช่ไหมใช่พี่ป่ะฮะ ไม่ใช่ใช่ไหมฮะแกเห็นใส่แว่นเหมือนกันไม่ใช่ใช่ไหมพี่ผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้หญิงเมื่อกี้ก็ผู้หญิงค่ะ ค่ะใช่ค่ะมัมค่ะ คุณมองเป็นพี่ม้าเหรอฮะ ถึงได้พยายามเรียกพี่มัมพี่มัมพี่มัมใช่ค่ะมัมสิคะแล้วยังไงคะ อยาก สวยสวยไม่รู้ว่าสวยหรือโชคดี คุณกำลังเดินมาใช่ไหมคะคุณรัญญาศรียานนท์ค่ะนางเอกละครนางเอกภาพยนตร์ไทย ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเมื่อ35 ปีที่แล้ว คุณรัญญาศรียานนท์ค่ะคุณบุ๋มค่ะ เดี๋ยวนี้อยู่เบื้องหลังนะคะเป็น acting coach เป็นผู้ช่วยผู้กำกับเป็น แล้วก็มีสามีเป็นทอม อันนี้ อินเทรนด์ทันสมัยแล้วก็นิยมแล้วก็เป็นที่รักใคร่ของพวกเราคุณบุ๋มเล่าหมดใช่ไหมเอามา เอามาเราจะให้คุณบุ๋มไปเปิดรอนะฮะแล้วเดี๋ยวมัมจะลงไป พี่ แม่ใครฮะ แม่บุ๋ม มันเป็นความผิดของดิฉันค่ะ พี่ขอโทษนะบุ๋ม ฝากกราบเท้าคุณแม่ด้วย พี่สาย
แม่บอกว่าร้องแค่นี้โมโห
ร้องแค่นี้โมโห อยากแม่อยากอารมณ์ดีไหมล่ะ ก็เชิญคุณแม่แล้วก็ครอบครัวเชิญบนเวทีเลยนะคะ เล่นเองร้องเอง คุณแม่คะหนูอยากจะร้องให้มากกว่านี้ค่ะแต่เนื่องจากงบประมาณที่เขาให้หนูมาเนี่ย เขาก็ให้เท่านั้นนะคะ เด็กคุณหนูก็เลยได้ร้องแค่นี้เพราะว่าหนูยังมีลูกสาวอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งปั้นมากับมือเลย ในอัลบั้ม My Idol ค่ะพี่บุ๋มเดี๋ยวให้ส่งลูกสาวขึ้นมาเนี่ยมอบลูกสาวให้ร้องเพลงต่อเนื่องมอบให้แม่พี่บุ๋ม เอาแต่ต้น ร้องใหม่เลยเหรอ?